สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนดินเจ้าต้นนี้นะครับ นะฮะ นี่ต้นนี้ คือน้องไม่มันใบใบเขาใบเอ่อ ใบใบมันแก่แล้ว แล้วก็อีกอย่างสีมันซีดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับรากเต็มนะฮะ นี่ รากนี่ นะ ทะลุทะลวงชนะดูสิเป็นสีเขียวไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนดินกันนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนดินของผมก็จะเป็นแบบบ้านๆนะครับ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ ผมก็จะเอา มอสอะไรต่างๆออกนะครับ ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ แดดไล่แล้วนะครับ ก็ คือรากพอรากแน่นนะครับ นิสัยของบอนไซนะคะ คือรากแน่นนะครับ ใบเขาจะไม่ค่อยสดชื่นนะครับ นั่นคือแบบว่า คือต้องรู้รู้เลยค่ะว่าถ้าเกิดรากเอ่อใบมันไม่สดชื่นแล้ว เรามั่นใจว่าเราเปลี่ยนกระถางไว้นานแล้วก็ควรจะเปลี่ยนดินบ้างนะคะเพราะว่า เอ้ยเรามั่นใจว่าเราเอ่อ เปลี่ยนดินมานานแล้วเราก็ควรที่จะเปลี่ยนดินบ้างนะคะไม่งั้น น้องจะทิ้งกิ่งนะครับ นิสัยของบอนไซคือน้องจะทิ้งกิ่งนะครับ เขาจะทิ้งกิ่งเมื่อเวลาเราไม่ได้เปลี่ยนดินบ่อยๆนะครับ ต้นนี้เราจะทำการอบถุงนะครับ ถ้าเราไม่อบถุงนะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่รอดสูงนะครับ เพราะว่า เพราะเกิดเราจะตั้งไว้ในในร่มเฉยๆมีโอกาสที่จะเสี่ยงนะ เพราะว่า เพราะว่าเอ่อเราตัด รากออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงแล้วก็ต้องเหลือตุ้มเอาไว้นะครับ ตุ้มดินนะฮะเป็นอะไรที่สำคัญนะครับ คือเป็นตุ้มที่ห่อหุ้มรากฝอยบางส่วนเอาไว้นะครับ ถ้าไม่เอาเป็นตุ้มแล้วก็ ถ้าไม่เอาตุ้มไว้นะครับ โอกาสที่จะรอดเอ่อ ค่อนข้างที่จะไม่โอเคนะครับ ผมไม่โอเค ผมจะเหลือตุ้มเอาไว้นะครับ ส่วนมากส่วนน้อยที่จะล้างรากนะครับ ถ้าจะล้างรากก็คือหนึ่งแหละ มันนานแล้วเราไม่ได้เอ่อ ล้างรากสักทีเอาคนที่จะล้างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปูนขาวมาปิดตรงนี้นะครับ มาแปะตรงนี้เพื่อ ไม่ให้เขาเป็นเชื้อรานะครับ เราก็จะเอาปูนขาวมาแปะตรงนี้นะครับ เพื่ออะไร เพื่อ ไม่ให้เขาเกิดเชื้อรานะครับ มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ผมจะใส่ตะข่ายลงไปนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ได้ทำการยึดอะไรนะครับ ผมจะใส่ตรง ตรงนี้เข้าไปเพื่อทำการยึดกับต้นไม้ทีเดียวนะครับ อย่างนี้นะ ยึดเข้าไปเพื่อยึดกับต้นไม้แค่นั้นเองนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าเอ่อทำดีเหมือนของคนญี่ปุ่นอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชม เดียวพอนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้ทำตามสูตรของคนญี่ปุ่นเป๊ะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมซื้อดินภูเขาไฟมาเพื่อทำให้เขา มีการแบบว่า ไอ้หินภูเขาไฟนะครับผมซื้อมาเพื่อทำให้เขา ระบายน้ำได้ดีเท่านั้นเอง ใส่นิดเดียวนะครับ ใส่เยอะไม่ไม่ไม่ดีเพราะว่า มัน <laughs> เปลืองนะครับคุณผู้ชมมันแพงด้วย ถุงหนึ่งก็สามสิบห้าบาทนะคะก็จะใช้นานๆเลยนะคะ ถ้ามีดินอะคาดามะก็ดีนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ดินบ้านๆของเราเนี่ยนะคะ ที่ผมผสมแกลบดำดินหน้าดินหน้าดินแล้วก็ ดินร่วนด้วยนะครับแล้วผสมหินภูเขาไฟด้วยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นถึงความร่วนนะครับ เห็นไหมมีมีหินภูเขาไฟแทรกอยู่ในเนื้อดินนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมทำให้ รากของรากของเขาแตกแตกได้ดีมากขึ้นนะครับ เอาน้องใส่เข้าไปนะคะ อย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ดูกะ กะดีๆนะครับ อย่าให้มีความเอียงนะครับ อย่าให้เอียงหรือ อย่าให้ โยกไปหลังไปหน้านะครับ ต้องให้เขาตรงๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ดีนี่ผมขออนุญาตดูก่อนนะ ดูดีๆ แล้วก็ ตรงๆแล้วแหละนะคะ คิดว่าตรงแล้วนะคะ ก็เอาใส่เลยนะคะ นะครับ เราก็ไม่ต้องทำแน่นนะคะ เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราไปไป ไปเอ่อรดน้ำเราก็จะยุบลงไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำการนะคะทำการรัดนะครับรัด รัดลวดนะครับรัดลวดที่เราทำการแบบ นะ ที่เราได้ทำการ จะยึดเขาไว้แล้วนะครับ ที่เราแทงข้างล่างนะครับ แล้วก็ ยึดเขานะครับ ผมขออนุญาตพันอย่างนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวพอมันรากเดินดีแล้วผมจะ เอาออกนะครับ ผมจะไม่พันไว้อย่างนี้ค่ะ แล้ว เราสามารถดึงเขาได้นะครับ เห็นไหมฮะ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่มอสกลับเข้าไปนะครับ การอบถุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ถุงนะคะ ปาใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็กรอกน้ำใส่ลงไปนะคะ กรอกน้ำใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำการเขย่านะคะ เขย่า เขย่าให้เอ่อ มันเป็นละออง ก็กรอกน้ำเสร็จแล้วก็เขย่านะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับถุงนะครับ กลับถุงออกมาแล้วก็ สลัดให้น้ำแห้ง ให้น้ำ ให้น้ำออกไปนะคะ แล้วก็ให้เหลือเป็นละอองให้มากที่สุดนะครับ ละอองแบบนี้นะฮะ รดน้ำแล้วก็ซ้อนนะครับ ซ้อนกระถางแล้วน้ำนะคะ น้ำไหลออกจากก้นกระถาง นะครับ ได้ดีแล้วนะครับ ออกจนหมดแล้วนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ก็แสดงว่าหยดอยู่นะครับ จนกว่าน้องจะไม่หยดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับ ครับ เมื่อไหล เมื่อน้ำไหลออกจากกระถางหมดแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ดังนั้นเราจะใส่ถุงกันเลยนะครับ เอ่อ ผมก็หาที่ที่ร่มของผมนะครับ ได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ร่มตลอดวันนะครับ แล้วก็มีแดดลำไรนะครับ แดดแค่ช่วงเช้านะครับ ช่วง หนึ่งโมงเช้าถึงสองโมงเช้านะครับ ก็จะพอเพียงพอที่สำหรับไม้ที่กำลังพักฟื้นนะครับ ตรงนี้เป็นที่ร่มที่ผมเหมาะที่สุดแล้วนะครับ ผมก็เลยจะทำการเอาน้องเข้าไปในถุงนะครับ แล้วก็จะทำการมัดปากถุงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะ ระวังอย่าให้เอ่อ ถุงไปโดนกิ่งนะคะ ห่อเข้าไปนะคะห่อขึ้นไป หุ้มขึ้นไปนะคะหุ้มนะคะ เดี๋ยวเราก็มัดปากถุงเลยนะคะ เราอย่าลืมหมั่นตรวจตาด้วยนะคะว่าถุงเรามีความรั่วไหมคะมีการฉีกขาดไหมนะคะไม่อย่างนั้นการอบถุงก็จะไม่เป็นการสำเร็จผลนะคะ เราก็จะห่อให้โป่งๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ถุงหรือ เอ่อถุงเมื่อไม่ให้ถุงนะคะเอ่อย่นลงไปเอ่อย่นลงไปอะไรล่ะ เพื่อไม่ให้ถุงย่นลงไป ย่นลงไปถูกใบที่กำลังแตกมาใหม่นะครับ นะฮะ ก็มัดเลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับ ตรวจดูด้วยว่ามีถุงรั่วไหมนะฮะถ้าถุงรั่วก็จะ น้องอาจจะเฉาตายได้นะครับโดยที่เรา ช่วยอะไรไม่ได้ทันเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะเราชะล่าใจว่า ถุงเราไม่รั่วนะคะ เราก็จะชะล่าใจเราไม่ได้ดูเข้ามาดู สักสองสามวันเนี่ยน้องอาจสามารถตายได้นะคะคุณผู้ชมอย่าประมาทนะคะ แล้วก็จะมัดเอาไว้อย่างนี้นะคะเป็นเป็นเงื่อนที่สามารถ เอ่อ เปิดออกมาเช็คได้ตลอดเวลานะคะ นะก็ตรงนี้ก็จะไม่ตกลงไปถูก กิ่งหรือถูกใบนะครับเนี่ยมันก็จะไม่ตกนะครับ แมวนะครับแมวมาทางนี้ก็จะไม่ถูกนะครับก็จะไม่ถูกกิ่งนะครับ หรือถ้าแมวมาทางนี้นะคะก็จะไม่โดนนะครับทำให้เขาพองๆไว้อย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญทำทางให้แมวเดินด้วยนะครับ ถ้าเราไป วางผิดที่ผิดเวลาเขานะคะ ซึ่งมันเป็นทางของเขาที่จะเดินเข้าเดินออกนะครับ ถ้าเราไปวางผิดที่ผิดเวลานะครับน้องก็จะนะคะคุณแมวนะคะก็จะเอามือเนี่ยนะคะมาเอานิ้วกงแหลมๆของนางเนี่ยนะมาข่วนเอานะคะนางก็จะโกรธนะคะก็เป็น เราก็จะเว้นที่ให้นางเดินตรงนี้นะคะ เพื่อที่เป็นทางของแมวนะคะ แล้วนางจะกระโดดขึ้นนี่เลยนะคะเนี่ยบู๊มากเลยนะคะ ก็เราก็จะคอยลุ้นว่าน้องบอนไซของเราเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมทำทางไว้ให้แล้วล่ะ คงไม่มีปัญหานะครับ เพราะผม เมื่อก่อนไม่ได้ทำทางให้เขานะคะ วางไว้ตรงกลางนี่เลย ปิดค้างเขาออก น้องเอานิ้วเอากรงเล็บมาข่วนจ้ะ นี่เลยเสียหายนะ <laughs> โอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็นะคะ ทิ้งเวลา อ๋อ ไม่ใช่สิ เราไม่ได้ทิ้งเวลานะคะ เราก็มาเช็คทุกวันนะคะคุณผู้ชม อย่างวันนี้เรารดน้ำแล้ว พรุ่งนี้ก็มาเช็คดูว่ายังมีความชื้นไหม อ่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้ ดินแห้งหรืออะไรเนี่ย เราก็เอาออกมาลด ออกมาลดที่สำคัญก็คือให้น้ำออกจากกระถางให้หมดนะครับ แล้วก็เอากลับเข้ามาในถุงใหม่นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับ อีกประมาณ เอ่อ สิบ ห้าถึงสิบชั่วโมงนะครับ ก็จะมีไอออกมานะคะ เพื่อทำการ มันเป็นการอบ อบถุงนะครับ จะเป็นไอออกมานะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ มันเป็นการควบแน่นนะคะ ก็จะมีไออยู่แล้วนะครับ ว่าข้างในเราเป็นละ ละอองน้ำนะคะ มันก็จะทำ มันจะเกิดเป็นไอได้นะครับ โอเค จบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต้นนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ลากันก่อนนะครับ ชาวบอนไซจิ๋วอินดี้ บาย